ปาดไม่ส่งซิกบอกผมเลยอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ต้มนะ
อย่ายืนซ้อนครับอย่ายืนซ้อนครับเดินเดินเรียงครับยืนเรียงครับยืนเรียง
คือคุณจะปาดตอนแบบเหลือ
อย่ายืนซ้อนครับอย่ายืนซ้อนสีฟ้าขยับลงมาครับสีฟ้าขยับลงมาครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง สีดำขยับเพิ่มอีกสีฟ้าขยับเถิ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 บหลวงหลวงหลวงเถิบขึ้นไปหน่อย
สุดแล้วครับ
สีฟ้าสีฟ้าไม่ใช่ฟ้าดำไม่ใช่ฟ้าดำฟ้าแดงอ่ะ สีขาวไอ้เบบี้เบบี้ถอยลงมาหน่อยนิดนึงนิดนึง
ฟ้าแดงเหี้ย
ฟ้าแดงฟ้าแดงขยับลงมาอีกนิดอีกนิดอีกนิดได้ได้เว้ยขึ้นไปอีกขึ้น ลงมาอีกได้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  perfect perfect เอ้ยมันจะสไลด์ลงมาทำไมอ่ะ เออได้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 
สงสัยบังซีนมาก อยากสงสัยคุณบังซีนมาก
ไม่ผมมาอาจจะเพราะสูงผมสูงเกินไปไง
เนี่ยได้ปกแล้ว
โอ้โหไม่เคยได้คนแรก
จะมาไล่ลงมาทำไมล่ะ
9 9 9
เนี่ยได้ปกคลิปแล้วอุ้ยชิบหายแล้ว
โอ้โห
ซวยแล้ว
โอ้โห
ไอจอมทำลายอ่ะมันไม่ได้เล่นยากเว้ย ไอที่ยากสำหรับพวกเราคือใครเป็นคนเอาระเบิดมาให้นี่แหละ ไอเอาระเบิดให้เพื่อนอ่ะมันไม่ได้ยากหรอก
โอ้โหโอ้โห
กูเป็นนายอำเภอ
แต่ละองค์
พี่ก็เป็นไรครับ นักต่อรองไหมพี่เราต้องมีปืนไว้เยอะ
อะไรให้ข้างล่างครับ
นักต่อรองพี่ เฮียเซเลบร่างทรง สุ่มไหมสุ่มไหมหรือว่าเซเลบหรือว่าร่างทรงหรือผู้อยู่รอด
เซเลบเฮ้
เอาทุกคนว่าไง
เซเลบ
ผู้อยู่รอดเอาเซเลบก็ได้เซเลบ
ร่างทรงนักสืบกูรักเอาอะไรดี
นักสืบนักสืบนักสืบ
เอานักสืบนักสืบ
โอเค
ไปด้วยกัน
กูเลข9ได้สัตว์ นักสืบ
กูเลข5
What's up bro กดมาถึง
เดี๋ยวตอนนี้เราลุมโหวตพี่ก๊อฟนะแต่ไม่ต้องบอกใครนะว่าพี่ก๊อฟเป็นนักต่อรองค่อยบอกตอนพี่ก๊อฟปาด
เลือกกันนานมาก
ผมเป็นคนโหวต
โอเคโอเค
เอ้าแล้วคุณมูไปแล้วผมจะโบยใครอ่ะ
เอ้า
เอาเหรอคุณมูมูไปแล้วเหรอ
เอ้า
ชิบหายแล้ว
Snake
เอามูไปแล้วไอ้เหี้ย
อยากฆ่าเลยเท่า
Snake ไปแล้ว
เอาไอ้แดงไอ้แดงนี่ใครวะอ๋อเดี๋ยวพี่ก๊อฟขอโทษครับพี่ พี่ทำอะไรวะพี่
ทำภารกิจ
เฮ้ย
ไปไหนเป็ดน้อย
ผมไว้ใจได้ผมไว้ใจได้
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ตระกูลเป็ดสีอะตระกูลเป็ดสีไว้ใจได้ทุกคนครับ
โอ้โหไม่แล้วคนเยอะเกินไม่กล้าบอกแล้วเนี่ย
ก็ไล่ไล่ครับไล่ครับไล่เลยไล่เลย
คิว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 
พูดอยู่วะเนี่ยเนี่ยคนสีคิว
คิว คิว สีคิวอะไรใครเรียกใคร
เหี้ย
ใครเรียกเราใครเรียกเรา
ปากโคตรยาก
สีขาวสีขาวสีขาว
ว้าวมินนี่มินนี่
ครับ
โอ้กูฆ่า
นี่เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรไม่รู้แต่กูฆ่าทิ้งได้แล้ว
ใช่เหรอ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยดูนู่นตามมาเห็นไหม
ไม่เป็นไม่เป็นไอสองตัวนั้นแม่งไม่เป็นไอสองที่อยู่กับกูกับไอดำอะแม่งไม่เป็นเว้ยไม่เป็น
สีฟ้านี่ใครมิดปะโอ๊ตนี่หว่า
กูกล้ายืนยันเลยเชื่อสองตัวที่เราอยู่กับเราไม่เป็น
เดี๋ยวเราโหวตพี่ก๊อฟนะตัวสีเขียวอะ
แดง
พี่โหลโหล
อยู่กับผีอยู่กับอย่าสงสัย
อะไรตาย
ทุกคนทุกคนนิ่งไว้นิ่งไว้อย่าพึ่ง
เอาโหวตเราโหวตพี่ก๊อฟเราโหวตพี่ก๊อฟ
คนนิ่งไว้
เบอร์หนึ่งเราโหวตเบอร์หนึ่งเราโหวตเบอร์หนึ่ง
หนึ่งอะ
นิ่งเอาไว้
นิ่งไว้
ที่ไหนเนี่ยโอเค
กูเคยเล่นเกมย่านี่มาก่อน
นิ่งไว้ไอ้พวกโรคจิตนิ่งเอาไว้
เนี่ยโหวตใครอะ
นิ่งไว้
ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
นิ่งเอาไว้
ปากนี่ไอ้ดำ
ถ้าเราตายสีขาวเป็นคนฆ่านะ
เคยเล่นเกมนี้มาก่อนถ้าเราไม่นิ่งเราจะตายกันหมด
หันตูดมาเอ้ยไม่ใช่
อะไรเนี่ยทำไม
ทำไมกูต้องไปเซ็นเซอร์ไว้กูโน้คราวนี้อยู่กันอยู่ไหนวะเนี่ย
เหรอวะเหรอ
อยู่ในโรงสิงโต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเป็นนายอำเภอ
พี่โอ๊ตมานี่หน่อยเอ้ยพี่ก๊อฟตามผมมาพี่ก๊อฟตามผมมาห้องไอ้รปภรปภ
รปภอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบน
ตามมาตามมา
รปภอยู่อ๋อ
เป็นนายอำเภอเป็นนายอำเภอปลอดภัยปลอดภัยจริง
รปภอยู่ข้างบนใช่ไหม
เอ้ยแล้วมันดูกล้องยังไงวะ
เชี่ยกูอยู่แถวรถเคาน์เตอร์
กดดูไม่ได้เหรอ
มันต้องเป็นไอ้นั่นปะอ้าวเชฟ
พี่ก๊อฟฆ่าผมมาปล่อยไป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 
เลือกจะกดทำไม
กดผิด
ตาย
เขาเป็นแคนาเดียน
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรอ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
เขาเป็นแคนาเดียน
จริงเหรอ
ใครใครใคร
สีขาวเป็นแคนาเดียนหรอสีขาวตัวสีดำวะนะ
ผมว่านั่นหรือเปล่าเนี่ยผมว่านี่หรือเปล่า
สีขาวตัวสีดำเป็นแคนาเดียน
ว่าสีฟ้า
หรอ
ไม่ใช่โบยโบยแล้วมันโดนโบย
ไม่ใช่
อย่าโบยอย่าโบย
เอาไอ้นี้ออกทุกคนลุมสีขาวเลยลุมสีขาวเลย
อย่าโบย
อย่าโวยกันดิ
อยู่ด้วยกัน5-6 คนอ่ะ
โอเคบทบาทนี้เล่นยากเกินให้ผมกินสัก
สีครีมสีครีมเจอกันที่เดิม
อีกแล้วเหรอได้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 
แล้วไม่มีใครเชื่อ
ไปอยู่กันสามคนไปอยู่กันสามคน
ไม่เชื่อใครเลย
อยู่ไอ้ห้องอยู่ไอ้ห้องนั้นเลย
ไอ้เหี้ยลืมบอกเลยว่าให้โหวตพี่ก๊อฟด้วย
แล้วใครเป็นคนฆ่าเซเลบอะพี่ฆ่า
อุ้ยพี่กูดิแหละ
พี่ก๊อฟที่ไหนพี่ก๊อฟที่ไหนอยู่ด้วยกัน
ผมอยู่ เล่นละครสัตว์
พี่ก๊อฟปาดไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้โหวตตามเมื่อกี้
กูดูรอกูดูกล้องอยู่
เออต้องรอโหวตดูได้เหรอพี่
พี่ก๊อฟมาแล้วมาแล้ว
ก็แม่งต้องกด reset เว้ย
ยังไงวะ ฮะ
ปุ่ม reset ไอ้ที่มันเป็นไอ้
อะไรวะน่ะ อะไรเกิดอะไรขึ้น
เราไม่ต้องพูดอะไรเราไม่ต้องพูดอะไรสมาคมสีเราไม่ต้องพูดอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
เนี่ยขับฆาตกรเนี่ยขับฆาตกร
โหวตพี่ก๊อฟโหวตพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟโหวตตัวเองพี่ก๊อฟโหวตตัวเอง
ใช่เลยเนี่ย
โหวตพี่ก๊อฟโหวตพี่ก๊อฟโหวตพี่ก๊อฟเร็วโหวตพี่ก๊อฟโหวตพี่ก๊อฟโหวตพี่ก๊อฟเออ
ทำไม
ตัวร้ายเนี่ย ได้เนี่ย ใช่เนี่ยเป็นยาสงสัย
โคตรหาย
ไปก๊อฟได้กระสุน
เอารอดได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟไปฆ่า เป็ดอยากสงสัย
ให้กูเดี๋ยวให้กูอยู่ด้วยกันไว้เพราะกูอยู่ห้องรปภก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟไปฆ่าเลยพี่ก๊อฟเจอพี่ก๊อฟฆ่าเลยนะ
เออไป
อ๋อ
ตามมา
ไปสงสัยอ่ะ
ไอ้อยากสงสัยไอ้เป็ดตัวสีขาวเจอปุ๊บพี่ก๊อฟป่ากดป่าเลย
จริง
นี่อยู่กระดิ่งอยู่กระดิ่งพี่ก๊อฟ
กระดิ่งกระดิ่ง
ตรงกระดิ่งอ่ะไอ้ห้องไอ้นี่ไอ้เต็นท์ละครสัตว์อ่ะ มิดไม่ต้องปาดไม่ทันละ ไอ้เหี้ยแล้วเป็นจริงด้วย
ไอ้นี่ไม่เป็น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 ไอ้ตัวที่มันหนีเราไม่เป็นอันนั้นไม่เป็นไอ้นั่นไม่เป็น
ไอ้ทันแม่งเป็นนี่ว่าเฮียไอ้ทันเป็นคนกินศพ
ไปไหมฆ่าไหมฆ่า
เฮ้ยไอ้ตัวที่มึงวิ่งไปฆ่า
ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้ไม่ฆ่าได้
อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ตัวทีไหมตัวทีไม่เป็นนะเว้ย
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนแป๊บนึงใจเย็น
ไอ้ยาสงสัยมันมีไหนวะ
อย่าสงสัยตามไปแล้วไปก็เดี๋ยวหาคนอื่นปาดเดี๋ยวหาคนอื่นปาดไปเลยแล้วปาดสุ่มไปเลย ปาดเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวให้กูสืบก่อนให้กูสืบก่อนไอ้
ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบแล้วไม่ต้องสืบแล้ว มันเอาให้สืบตอนมีคนฆ่าตายพี่
โอเค
ถ้าไม่มีคนฆ่าต่อให้สืบทุกคนมันก็จะขึ้นสีขาว
โอเคโอเค
แต่ถ้ามันมีคนตายใช่ไหมแล้วพี่ไปสุ่มโหวตเจอคนที่ฆ่ามันอ่ะมันจะขึ้นสีแดง
มันไปไหนกันหมดอ่ะ
มันเป็นโหวตตาต่อตาพี่โอ๊ต
มันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
เชี่ยขึ้นแดงเลย
เอาไปทันไอ้ทันฆ่าได้ทันอยู่กระดิ่งฆ่าทันได้มิดฆ่าแล้วไม่เป็นไร
น่าจะ
เออ
ได้
ไอ้ทันเป็นโลกลาง
เอาโลกลางฆ่าเลยไม่ได้ดิไอพี่ก๊อฟไปดิพี่ก๊อฟไปฆ่า
ไปก็ฆ่าไปแล้ว
ไอ้แจ็คเช็คดิเช็คดิเช็คเช็คดิเช็คเช็คเช็คหน่อย ยศ
ระวังเหี่ยวอีกแล้ว
2 วิ2 วิ
แดงไหม
ไม่
ไอ้มิดไปฆ่าใครก็ได้แต่อย่าฆ่าห่านเว้ย
รู้
อย่าฆ่ากู
ไอ้มิดฆ่าทันได้
ทันอยู่ไหนตอนนี้
พิวตัวใครฆ่า
ยังไม่โดนเว้ย กูก็แม่งเป็นทั้ง
เก็บไว้ก่อนเอาไว้ทันก่อนไหมเอาไว้ทันก่อนไหมถ้าเราไอ้ทันปุ๊บน่าจะเหลือไอ้เจ๊ก
แล้ว
ป่าดเลยป่าดเลย ว่ามิดตายว่ะ เอ้ยตายเชื่อกูยัง
ไม่ตายไม่ตาย
เหลือเจ๊กเหลือเจ๊กเหลือเจ๊ก
เจ๊ก
รอเจ๊ก
ไอ้เจ๊กเป็นใช่ไหม
เออไอ้เจ๊กเป็นไอ้เจ๊กวางก็มือรอเลยรอเลย
ไอ้เจ๊ก
ไอ้เจ๊กเลยไอ้เจ๊กเลย
วอดไอ้เจ๊ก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 
โหวตเจ๊กเจ๊กวางระเบิด โหวตสีส้มสีส้มวางระเบิด
แล้วจะยัดระเบิดมาทำมะเขืออะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
แล้วจะยัดระเบิดทำไม
เขาอยู่กัน3 คนน่ะคิดดีๆถ้าเราจะแก้
ยัดระเบิดทำไมใส่มือ
ไม่ได้ไง
ยัดระเบิดทำไม ยัดทำไมยัดระเบิดใส่มือสืบทำไม ยัดทำไม มึงยัดทำไม ยัดระเบิด
เป็ดปักกิ่งก็ skip อย่างเดียวเลยไม่กะอะไร เฮ้ยไม่ดิอาจจะเป็นอย่างนั้น skip
จุดไฟเผาชาปนกิจเรียบร้อย
เฮ้ยในอำเภอตานี้มันเฟี้ยวจริงนะเชี่ยเก็บหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยโดนพี่ตัวเองฆ่า
เห็นไหม
โคตรน้อยโคตรน้อย
โดนพี่ตัวเองฆ่าเฮ้ย
แบบตาย นายอำเภอครับคนจำไว้นะครับนายอำเภอเก่งครับนายอำเภอเก่งแค่นั้นแหละครับผมครับผมครับด้วย
คุณสีขาวตัวสีดำคุณไม่มีอำนาจแล้วเหรอตาเมื่อกี้
ผมโดนยึดอำนาจครับ
โดยสีดำตัวสีฟ้า
ผมโดนสีดำตัวสีฟ้ายึดอำนาจครับ
โอเคทุกคนจำไว้เลยนะว่าคุณอย่าสงสัยเอาไว้ใจไม่ได้
ผมถึงบอกไงว่าอย่าสงสัยในคำตอบของผม เอามาได้สองคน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 มา
ไม่
ขยับ
คือผมก็ไม่ทำอะไรผิดนะแม่ผมแค่ชวนคุณปันจะบอกว่าไปเป็น Skibidi Toilet ด้วยกันไหม
อย่าสงสัยขยับลงมาครับลงมาลงมา
ทำไมไม่มีใครเชื่อใจผมเลยอ่ะ ทำไมไม่เชื่อใจผมเลยอ่ะ
แล้วเราก็รอผู้เล่นเข้ามา
เห็นคนชื่อทันไหมเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นคือแบบ ฆ่ามินนี่ไปใช่ไหมแต่ปุ๊บเรียกเขาเดินไปเจอเขาแล้วบอกเขานี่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  มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
เพราะคุณตาเพราะไอ้แค่ไอ้มุก Skibidi Toilet อ่ะ
กลับไปดู Skibidi Toilet ตอน25ไปซีซั่น25 8 คนเลยเหรอเอาว่ะ
จบวันนี้ไม่ได้บอกครับ
ไอ้โคตร
จะเล่น Battleship แล้ว
ทำอีกนานนะบอกเลย
คนเราไม่พอดิ
เราฝันร้ายแน่
เอาพี่ซี
ไอ้เหี้ยเหยี่ยวนักแปลงร่างจอมทำลาย
ใช่
โอ้โห
เมื่อกี้พี่ซีเข้าดิสมาไม่ทักหาพี่ซี
คนแรกแน่เลยค่ะ
เอาวะ มีคนที่เท่าไหร่
หาเตี้ยมือสังหารข้าหลักทรง
คนที่สี่พี่มือสังหาร
มือสังหารมือสังหารมือสังหาร ใครเบอร์3
มีมือสังหรณ์ด้วย
มือสังหารมาก
อุ้ยโอ้โห
อีแรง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 
พี่ก๊อฟกับผมเป็นเป็ด
ว่าแต่คุณสีครีมอยากไปรู้สึก
พี่โอ๊ตเป็นไร
มึงคนสุดท้ายอ่ะมีร่างทรงถอดจิตผู้โชคดีเอาเลย
ไอมิดอีแรงไอมิดเดี๋ยวกูฆ่าแล้วมึงกิน
โอเค
ไม่
พี่ก๊อฟอยู่กับผม
กูร่างทรงกูจะเอาอันกูเอาผู้โชคดีแล้วกัน
กลัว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 
กันกูเอาผู้โชคดีแล้วกัน
เฮียเป็ด3เป็ด4อ่ะเป็ด3กลาง2ไอเป็ด2กลาง2ห่าน3
ชื่อโคตรชื่อโคตรคนตีเลย
พี่ก๊อฟไปเร็วพี่ก๊อฟไปเร็วพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไอพี่อยู่ไอโซนขายของร้านน้ำปั่น
น้ำปั่น What the fuck
แล้วสีแดงแม่งคืออะไรวะสีแดงแม่งสีม่วงคืออะไรวะ
ก๊อฟไปเร็วพี่ก๊อฟไปเร็วพี่ก๊อฟไปเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
มามามา
เออ ให้โอกาสพูดนะให้โอกาสพูดนะ
โย
พี่อยู่ไหน
เรา
เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย
skip พี่โอ๊ต skip skip skip
ปาดตอนหน้าเลยปาดตอนหน้าเลย
skip ดี skip skip เราไม่ต้องโหวตเราไม่ต้องโหวตทุกคนเราไม่ต้องโหวต
สารภาพก่อนสารภาพก่อน
ไม่ใช่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟติ๊ก
เขาเดิน
มีปืนไหมมันจะมีปืนอ่ะ
มี
แล้วจ้วงทำไม
ไอคนเนี้ยไอคนชื่ออะไรโนโน่อะอะไร
เราไปดูสิ
ลำอะไรนี่แหละมันมีให้กดไหมพี่พี่ก๊อฟกดยิงเลยกดยิงเลยเป็นเหยี่ยวเป็นเหยี่ยว
เป็นเหยี่ยว
ใช่เป็นเหยี่ยวยิงเลยยิงเลย
อะไรนี่ตายต่อหน้าเลย
เหลือเป็ดสองไอ้เหลือห่านสองไรค่าเลยพี่ก๊อฟ
ว้ายเชี่ยกูวิ่งเยอะเลยกู
ติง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 
ฆ่าใครเนี่ย
เราจะโหวตเลย
หมดเลยพี่ไล่ค่าหมดเลยเอาเฮ้ย19 วิ
เชียเอ้ยกูอยู่แถวไอ้นี้นะ
ได้
แม่งหา quest อยู่
พี่ก็ไม่ต้องฆ่านะพี่ก็ไม่ต้องฆ่าคนนั้นเงี้ย
ไอ้คุณเป็นใครไม่ต้องฆ่าใช่ป่ะ
เออเพราะว่าผมปล่อยมากเลยเขาอยู่ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมาดูเขาดิพี่ก๊อฟมาดูเขาดิ
<laughs>
ปาดต่อหน้า
อ้าว
วัด
ไม่ต้องห่วง
อ้าว
อ้าว
มันอยู่นะ
ได้ไง เหี่ยวก็ตายแบบ what the fuck
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราได้ล้างแค้น
เอ้ยพี่ก็ไปเล่นหมดสไนกันไหม พี่โอ๊ตหมดสไนอ่ะ
สไนอะ
มันมีอยู่มิดเดี๋ยวพาไปเล่นเดี๋ยวพาไปเล่น
ไม่ทักกับพี่เติ้ลดิไปมันก็เล่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้อง
ว่า Skibidi Toilet คืออะไรมีใครอยากรู้ไหมฮะเดี๋ยวผมแก้ข้อสงสัยให้
ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับผมต้องไปแล้วด้วยดิ
หนีไป ทุกคนดิ